กิจการบทที่ 9 ข้อ 1 ถึงข้อ 19 พร้อมคำอธิบาย กิจการบทที่ 9 โครงร่างวงเล็บ 13 การหันเปลี่ยนของซาโล บทที่ 9 ข้อ 1 ถึงข้อ 30 กอไก่การปรากฏขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้อ 1 ถึงข้อ 9 กิจการบทที่ 9 ข้อ 1 แต่ซาโลยังคงเฝ้าขู่ฆ่าเหล่าสาวกของพระเยซูอยู่ทุกลมหายใจ จึงไปพบมหาปุโรหิต ข้อ 2 ขอหนังสือไปยังธรรมศาลาในเมืองดาเมเซก เพื่อว่าถ้าท่านพบใครก็ตามที่ถือทางนั้น ไม่ว่าชายหรือหญิงจะได้จับมัดคุมตัวมายังกรุงเยรูซาเล็ม ข้อ 2 คำอธิบาย 1 อธิบายคำว่าทางนั้น หมายถึงความรอดที่ครบสมบูรณ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าในแผนการบริหารแห่งพันธสัญญาใหม่ของพระเจ้า หนทางนี้ก็คือหนทางที่พระเจ้าทรงแจกจ่ายตัวพระองค์เองเข้าสู่ภายในผู้เชื่อโดยการไถ่ของพระคริสต์และการฉโลมของพระวิญญาณนั้น เป็นหนทางที่ผู้เชื่อจะได้รับส่วนในพระเจ้าและรับสุขพระเจ้า เป็นหนทางให้ผู้เชื่อได้มานมัสการพระองค์อยู่ในวิญญาณของเขา โดยการรับสุขพระเจ้าและติดตามพระเยซูผู้ถูกข่มเหงโดยการเป็นหนึ่งกับพระองค์ และเป็นหนทางที่ผู้เชื่อถูกนำเข้าสู่คริสตจักร และก่อสร้างอยู่ในพระกายของพระคริสต์เพื่อเป็นพยานให้กับพระเยซู หนึ่งเล็บเทียบ 2 เปโตรบทที่ 2 ข้อ 2 คำอธิบาย 2 ข้อ 15 คำอธิบาย 1 และข้อ 21 คำอธิบาย 1 กิจการบทที่ 9 ข้อ 3 เมื่อซาโลเดินทางไปใกล้จะถึงเมืองดาเมเซกแล้ว ทันใดนั้นมีแสงสว่างจากฟ้าสวรรค์ส่องอยู่รอบตัวท่าน กิจการบทที่ 9 ข้อ 3 คำอธิบาย 1 อธิบายคำว่า ส่อง หรือส่องแวบวาบ กิจการบทที่ 9 ข้อ 4 ซาโลก็ล้มลงกับพื้นและได้ยินพระสุรเสียงตรัสแก่ท่านว่า ซาโล ซาโลเอ๋ย เจ้าข่มเหงเราทำไม ข้อ 4 คำอธิบาย 1 คำว่าเราในที่นี้เป็นกลุ่มชนซึ่งรวมทั้งองค์พระเยซูเจ้าและผู้เชื่อทั้งหมดของพระองค์ ซาโลไม่มีการเปิดเผยนี้จึงคิดไปว่าตนกำลังข่มเหงสเตฟาโนรวมทั้งผู้เชื่ออื่นที่อยู่ในทางนั้น ซึ่งท่านคิดว่าเป็นมิจฉาลัทธิ ในเล็บบทที่ 24 ข้อ 14 ท่านไม่รู้ว่าการข่มเหงคนเหล่านี้ก็คือการข่มเหงพระเยซู เพราะคนเหล่านี้ได้เป็นหนึ่งกับพระองค์ โดยการเข้าสนิทกับพระองค์ด้วยการเชื่อในพระองค์ ซาโลคิดว่าตนกำลังข่มเหงผู้ที่อยู่บนแผ่นดินโลก ไม่เคยคิดเลยว่าตนกำลังแตะต้องผู้ที่อยู่ในสวรรค์ ท่านประหลาดใจเป็นอย่างยิ่งที่มีพระสุรเสียงจากสวรรค์ตรัสกับท่านว่า พระองค์คือผู้ถูกท่านข่มเหง และพระนามของพระองค์ก็คือเยซู สำหรับท่านแล้วนี่เป็นการเปิดเผยเพียงหนึ่งเดียวในจักรวาล ด้วยเหตุนี้ท่านจึงเริ่มมองเห็นว่าพระเยซูและผู้เชื่อของพระองค์นั้น คือบุคคลที่ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่ง คือเราผู้มหัศจรรย์นั้น สิ่งนี้ทำให้ท่านมีภาพลักษณ์ที่ลึกซึ้งขึ้น และส่งผลต่อการปฏิบัติในอนาคตของท่านที่เกี่ยวกับพระคริสต์และคริสตจักร ซึ่งเป็นข้อลับลึกที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในเล็บเอเฟโซบทที่5ข้อ32 และยังได้วางรากฐานที่มั่นคงเพื่อการปฏิบัติเพียงหนึ่งเดียวของท่านด้วย กิจการบทที่9ข้อ5 เซาโลจึงพูดว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เป็นผู้ใด พระองค์ตรัสว่าเราคือเยซูที่เจ้าข่มเหงนั้น กิจการบทที่9ข้อ5คำอธิบาย1เซาโลเรียกพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ทั้งที่ไม่รู้จักพระองค์ในเล็บเทียบโรมบทที่10ข้อ13 กิจการบทที่9ข้อ6แต่เจ้าจงลุกขึ้นแล้วเข้าไปในเมือง และจะมีผู้บอกให้เจ้ารู้ว่าเจ้าควรทำอะไร ข้อ6คำอธิบาย1หลังจากที่เซาโลได้กลับใจแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ประสงค์จะบอกเซาโลโดยตรงในทันทีว่าท่านควรทำอะไร นั่นเป็นเพราะท่านต้องการให้อวัยวะในพระกายของพระคริสต์มานำท่านเข้าสู่การประสานสนิทกับพระกายนี้ เนื่องจากท่านได้รับความรอดและกลับคืนสู่องค์พระผู้เป็นเจ้าโดยตรงจากพระองค์ ไม่ได้ผ่านช่องทางใดๆโดยทางอ้อม ถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ส่งอวัยวะหนึ่งจากพระกายของพระองค์ไปติดต่อกับท่านแล้ว อวัยวะแห่งพระกายของพระองค์ก็ยากที่จะต้อนรับท่านได้ ในเล็บเทียบข้อ 26 กรณีนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรู้จักที่เซาโลมีต่อพระกายของพระคริสต์และการปฏิบัติของท่านที่มีเพื่อพระกายของพระคริสต์ในเวลาต่อมา ในเล็บโกโลไซบทที่1ข้อ 24 กิจการบทที่9ข้อ7 คนทั้งหลายที่เดินทางไปด้วยกันกับท่านก็ยืนนิ่งพูดไม่ออก พวกเขาได้ยินพระสุรเสียงนั้น แต่ก็ไม่เห็นผู้ใด ข้อ 8 เซาโลลุกขึ้นจากพื้น แต่เมื่อลืมตาขึ้นกลับมองอะไรไม่เห็น เขาจึงจูงมือท่านไปยังเมืองดาเมเซก ข้อ 8 คำอธิบาย1นี่คือการจัดการที่องค์พระผู้เป็นเจ้ามีต่อเซาโล ก่อนหน้านี้ท่านคิดว่าตัวท่านเองมีความรอบรู้ที่วิเศษ เป็นผู้รู้เรื่องราวทุกอย่างที่เกี่ยวกับพระเจ้าและมนุษย์ บัดนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้ท่านตาบอดแล้ว ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ จนกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปิดตาของท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงตาภายในของท่าน และได้มอบหมายให้ท่านไปเปิดดวงตาผู้อื่น ในเล็บบทที่ 26 ข้อ 18 กิจการบทที่ 9 ข้อ 9 ท่านก็มองไม่เห็น มิได้กินหรือดื่มอะไรเป็นเวลาถึง3วัน โครงร่างขอไข่การยืนยันของอานาเนีย ข้อ 10 ถึงข้อ 19 กิจการบทที่ 9 ข้อ 10 ในเมืองดาเมเซกมีสาวกคนหนึ่งชื่ออานาเนีย องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสแก่ผู้นั้นในนิมิตว่า อานาเนียเอ๋ย เขาทูลตอบว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ดูเถิดข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ ข้อ 11 พระองค์จึงตรัสแก่เขาว่าจงลุกขึ้นไปยังถนนที่เรียกว่าถนนตรง ไปบ้านของยูดาห์ ถามหาคนชื่อเซาโลจากเมืองตาราโซ ดูเถิดเขากำลังอธิษฐานอยู่ ข้อ 11 คำอธิบาย 1 องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงใช้อานาเนีย ซึ่งเป็นอวัยวะหนึ่งในพระกายของพระองค์ไปหาเซาโล แล้วนำเซาโลเข้าสู่การประสานสนิทกับพระกายของพระคริสต์ สิ่งนี้จะต้องทำให้เซาโลเกิดภาพลักษณ์ที่ลึกซึ้งต่อความสำคัญของพระกายของพระคริสต์อย่างแน่นอน โดยได้ช่วยให้ท่านรู้ว่าผู้เชื่อที่ได้รับความรอดต้องการอวัยวะแห่งพระกายของพระคริสต์ กิจการบทที่9ข้อ12 และในนิมิตนั้นเขาเห็นคนหนึ่งชื่ออานาเนียเข้ามาวางมือบนตัวเขา เพื่อท่านจะมองเห็นได้อีก ข้อ 12 คำอธิบาย 1 อธิบายคำว่า มองเห็นได้อีก หรือฟื้นคืน การทำให้เซาโลที่ตาบอดได้มองเห็นนั้น เป็นการช่วยท่านให้รอดอย่างครบสมบูรณ์ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญต่อเซาโลอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ได้ทำให้ดวงตาภายในของเขาถูกเปิดออก แล้วมองเห็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับข้อลับลึกของพระเจ้า และแผนการบริหารของพระเจ้า กิจการบทที่9ข้อ13 แต่อานาเนียทูลตอบว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าได้ยินหลายคนพูดถึงคนนั้นว่า เขาได้กระทำการชั่วร้ายมากมายแก่วิสุทธิชนของพระองค์ในกรุงเยรูซาเล็ม ข้อ 14 และเขามาที่นี่โดยมีอำนาจมาจากพวกหัวหน้าปุโรหิตที่จะผูกมัดทุกคนซึ่งร้องออกพระนามของพระองค์ ข้อ 14 คำอธิบาย 1 กรณีนี้ชี้แจงว่าในยุคแรกเริ่มนั้น การร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นเครื่องหมายของผู้ที่ติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้า ในเล็บ1โครินธ์บทที่1ข้อ2 การร้องเช่นนี้จะต้องเป็นการร้องที่ผู้อื่นสามารถได้ยิน ดังนั้นจึงได้กลายเป็นเครื่องหมายอันหนึ่ง กิจการบทที่9ข้อ15 แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสแก่เขาว่า จงไปเถิด เพราะชายผู้นี้เป็นภาชนะที่เราได้เลือกสรรไว้สำหรับประกาศนามของเราไปสู่พวกต่างชาติ กษัตริย์และบุตรหลานของอิสราเอล ข้อ 15 คำอธิบาย 1 เนื่องจากเซาโลเป็นภาชนะที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลือกสรร ดังนั้นท่านจึงได้ถูกแบ่งแยกไว้ตั้งแต่ในครรภ์ของมารดา และได้ถูกเรียกโดยองค์พระผู้เป็นเจ้า ในเล็บคาลาเตียบทที่1ข้อ15 องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีอำนาจสิทธิ์ขาดและสามารถทำให้ผู้ข่มเหงที่เหี้ยมโหดที่สุด กลายเป็นภาชนะและเป็นอัครทูตที่นำหน้าตามการเลือกสรรของพระองค์ในนิรันดร์กาลก่อน เพื่อทำให้ภารกิจที่พระองค์มอบหมายได้สำเร็จลุล่วง โดยการประกาศกิตติคุณและเดินในหนทางซึ่งเดิมท่านได้ต่อต้านและข่มเหงนั้น ในที่สุดซาโลผู้ต่อต้านก็กลายเป็นเชลยที่ถูกสยบโดยพระคริสต์ และอยู่ในขบวนแห่ฉลองชัยชนะที่พระคริสต์ทรงมีต่อศัตรูทั้งหลายในการปฏิบัติแห่งพระคุณที่มีชัยชนะของท่าน ในวงเล็บ2โครินธ์บทที่2ข้อ14กับคำอธิบาย1และคำอธิบาย2การที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำเร็จภาชนะที่พระองค์ทรงเลือกสรรเช่นนี้ช่างเป็นสิ่งที่เหนือล้ำและสง่าราศียิ่งนัก ข้อ15คำอธิบาย2อธิบายคำว่าประกาศแปลตามตรงคือแบกรับ กิจการบทที่9ข้อ16เราจะชี้ให้เขาเห็นว่าเขาจะต้องทนทุกข์มากมายเพื่อนามของเรา ข้อ17แล้วอานาเนียก็ไปเขาเข้าไปในบ้านและวางมือบนตัวซาโลกล่าวว่าพี่น้องซาโลองค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเยซูผู้ได้ปรากฏแก่ท่านในระหว่างทางที่ท่านมานั้นทรงใช้ข้าพเจ้ามาเพื่อให้ท่านมองเห็นได้เป็นปกติ และจะได้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้อ17คำอธิบาย1กรณีของซาโลก็เป็นกรณีพิเศษเพราะผู้ข่มเหงที่สำคัญคนนี้ได้รับความรอดโดยตรงจากองค์พระผู้เป็นเจ้าบนสวรรค์ ในขณะที่ท่านอยู่ในระหว่างทางที่จะไปข่มเหงผู้เชื่อ ดังนั้นท่านจึงเหมือนกับผู้เชื่อชาวสมาเรีย ในวงเล็บบทที่8ข้อ14ถึงข้อ17กับข้อ17คำอธิบาย1และสาวกทั้ง12คนในเอเฟโซ ในวงเล็บบทที่19ข้อ1ถึงข้อ7ซึ่งต้องการอวัยวะในพระกายของพระคริสต์ที่จะนำท่านเข้าสู่การประสานสนิทกับพระกายของพระคริสต์ด้วยการวางมือ ข้อ17คำอธิบาย2นี่คือการเต็มล้นทางภายนอกในวงเล็บดูบทที่2ข้อ4คำอธิบาย2ตามหลักการแห่งความรอดในแผนการบริหารแห่งพันธสัญญาใหม่ของพระเจ้านั้นซาโลจะต้องได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งชีวิตในด้านธาตุแท้แล้วในวันที่ท่านกลับใจ ก่อนที่อานาเนียจะมาวางมือบนตัวท่าน การที่ท่านได้อธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าก่อนที่อานาเนียจะมานั้นในเล็บข้อ11ยังแสดงว่าท่านได้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าและได้ร้องเรียกพระองค์แล้วในเล็บเทียบโรมบทที่10ข้อ13ถึงข้อ14เช่นเดียวกับผู้เชื่อเหล่านั้นที่ถูกท่านทำร้ายและจับกุม ในเล็บข้อ21ข้อ14แต่เนื่องจากท่านไม่ได้รับความรอดโดยอวัยวะแห่งพระกายของพระคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์จึงไม่ได้เสด็จลงมาบนตัวท่านในด้านแผนการบริหาร ในเล็บบทที่2ข้อ17และคำอธิบาย2จนกว่าอานาเนียซึ่งเป็นตัวแทนของพระกายของพระคริสต์จะมาทำให้ท่านประสานสนิทกับพระกายของพระคริสต์ กิจการบทที่9ข้อ18ทันใดนั้นมีบางสิ่งคล้ายเกล็ดหล่นจากตาของซาโลแล้วท่านก็มองเห็นได้อีกท่านจึงลุกขึ้นมารับบัพติศมา ข้อ18คำอธิบาย1อธิบายคำว่ามองเห็นได้ ดูข้อ12คำอธิบาย1ข้อ18คำอธิบาย2อธิบายคำว่ารับบัพติศมา ด้วยน้ำในวงเล็บดูบทที่8ข้อ36คำอธิบาย1มาระโกบทที่16ข้อ16คำอธิบาย1กิจการบทที่9ข้อ19เมื่อซาโลรับประทานอาหารแล้วก็มีกำลังขึ้นท่านได้พักอยู่กับพวกสาวกในเมืองดาเมเซกเป็นเวลาหลายวัน